สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูฮาญาตี หยีมะยิ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/4 วันนี้เรามาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ มาตราตัวสะกด แม่กม ครูมีปริศนาคำทาย
เราลองมาทายปริศนาคำทายกันดูนะคะ อะไรเอ่ย กันแดดกันฝน คนถือได้ กางไว้บนศีรษะ เฉลยก็คือ ร่มนั่นเองค่ะ ตอบกันได้ใช่ไหมคะ ปริศนาต่อมา ฉันคืออะไร เป็นปลาดุร้าย น่าอันตราย กินคนก็ได้ ฉันคืออะไรนะ เฉลยก็คือ ฉลามนั่นเองค่ะ ปริศนาต่อมา ฉันคืออะไร ดื่มได้อร่อยดี คุณค่ามากมี สีขาวหวานมัน เฉลยก็คือ นมนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร คู่กับด้ายเย็บผ้า ร้อยสอยไปมา ให้ผ้างดงาม เฉลยก็คือ เข็มนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ผลไม้มีสี มีวิตามินซี ประโยชน์มากมาย ผลไม้อะไรนะ คำตอบก็คือ ส้มนั่นเองค่ะ เราลองมาดูคำตอบของปริศนาคำทายทั้ง4ข้อดูนะคะ มีคำว่า ร่ม ฉลาม เข็ม และก็คำว่าส้มค่ะ เด็กๆสังเกตดูคำทั้ง4คำนี้นะคะ ว่าทั้ง4คำนี้มีอะไรที่เหมือนกันคะ เก่งมากค่ะ ทั้งสี่คำมีมอม้าเป็นตัวสะกดทั้งสี่คำเลยใช่ไหมคะ เราจึงสรุปได้ว่าคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด คือคำที่อยู่ในแม่กมนั่นเองค่ะ
และในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กม มาฟังเพลงเพราะๆจากมาตราตัวสะกดแม่กมได้เลยค่ะ
กุบกับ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  ควบเร็วดังลม มอม้าแม่กมตัวมอสะกด กำหนดนิยม รวมอิ่มอิ่มเอมปรีเปรมอารมณ์ยามชมชมความงาม ต่อมตุมตุมตามเมื่อยามตุมเตี้ยมเนียมเมื่อยามโง่งม เจ้าอมอจามและสออมอสาม คือคำในแม่กม เกมอเกมและแกมอแกม และโทมอโทมสนามอารามสมนามสมชื่องามระบือระบม ถนอมธรรมเนียมเชื่อมรวมล้อมกำกลุ่มคำในแม่กม กุบกับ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  ควบเร็วดังลม มอม้าแม่กมตัวมอสะกด กำหนดนิยม รวมอิ่มอิ่มเอมปรีเปรมอารมณ์ยามชมชมความงาม ต่อมตุมตุมตามเมื่อยามตุมเตี้ยมเนียมเมื่อยามโง่งม เจ้าอมอจามและสออมอสามคือคำในแม่กม เกมอเกมและแกมอแกม และโทมอโทมสนามอารามสมนามสมชื่องามระบือระบม ถนอมธรรมเนียมเชื่อมรวมล้อมกำกลุ่มคำในแม่กม กุบกับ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  ควบเร็วดังลม มอม้าแม่กมตัวมอสะกด กำหนดนิยม รวมอิ่มอิ่มเอมปรีเปรมอารมณ์ยามชมชมความงามต่อมตุมตุมตามเม เมื่อยามตุมเตี้ยม เนียมเมื่อยามโง่งม เจ้าอมอจามและสออมอสามคือคำในแม่กม เกมอเกมและแกมอแกม และโทมอโทม สนามอารามสมนามสมชื่องามระบือระบม ถนอมธรรมเนียมเชื่อมรวมล้อมกำกลุ่มคำในแม่กม กุบกับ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  ควบเร็วดังลม มอม้าแม่กมตัวมอสะกด กำหนดนิยม รวมอิ่มอิ่มเอมปรีเปรมอารมณ์ ยามชมชมความงามต่อมตุมตุมตามเมื่อยามตุมเตี้ยม เนียมเมื่อยามโง่งม เจ้าอมอจามและสออมอสามคือคำในแม่กม เกมอเกมและแกมอแกม และโทมอโทม สนามอารามสมนามสมชื่องามระบือระบม ถนอมธรรมเนียมเชื่อมรวมล้อมกำกลุ่มคำในแม่กม
แม่กม มาตราแม่กม หรือแม่กม คือ คำหรือพยางค์ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด ลูกๆฟังเพลงมาตราตัวสะกดแม่กมจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติม คำที่มีตัวสะกดแม่กมค่ะ สาม สาม มาจาก สอเสือ ประสมด้วยสระอา และ มอม้า อ่านว่า สอ อามอสาม ชาม ชาม มาจาก ชอช้าง ประสมด้วยสระอา และ มอม้า อ่านว่า ชอ อามอชาม ขิม ขิม มาจาก ขอไข่ ประสมด้วยสระอิ และ มอม้า อ่านว่า ขอ อิ มอ ขิม เทียม เทียม มาจาก ทอทหาร ประสมด้วยสระเอีย และมอม้า อ่านว่า ทอ เอีย มอ เทียม หอม หอม มาจากหอหีบ ประสมด้วยสระอ และ มอม้า อ่านว่า หอ อ มอ หอม โสม โสม มาจาก สอเสือ ประสมด้วยสระโอ และมอม้า อ่านว่า สอ โอ มอ โสม ยืม ยืม มาจาก ยอยักษ์ ประสมด้วยสระอือ และมอม้า อ่านว่า ยออือมอ ยืม นม นม มาจาก นอหนู ประสมด้วยสระอุ และมอม้า อ่านว่า นอ อุ มอ นม เต็ม เต็ม มาจาก ตอเต่า ประสมด้วยสระเอะ และมอม้า อ่านว่า ตอ เอะ มอ เต็ม เค็ม เค็ม มาจาก คอควาย ประสมด้วยสระเอะ และมอม้า อ่านว่า คอ เอะ มอ เค็ม รวม รวม มาจาก รอเรือ ประสมด้วยสระอัว และมอม้า อ่านว่า รอ อัว มอ รวม สวม สวม มาจาก สอเสือ ประสมด้วยสระอัว และ มอม้า อ่านว่า สอ อัว มอ สวม ฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดแม่กม ลูกๆคนไหนที่อ่านได้ก็อ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คำละ2เที่ยว พร้อมหรือยังคะ 3 4 ตีขิม ตีขิม ชุมนุม ชุมนุม มุมมาม มุมมาม กระดุม กระดุม โคมไฟ โคมไฟ ความงาม ความงาม มะยม มะยม คำราม คำราม ยอมตาม ยอมตาม ดื่มนม ดื่มนม เติมเต็ม เติมเต็ม จมน้ำ จมน้ำ พัดลม พัดลม กระเทียม กระเทียม หัวหอม หัวหอม มะตูม มะตูม สะสม สะสม ผมยาว ผมยาว ลูกๆอ่านได้ไหมคะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ จากที่เรียนวันนี้นะคะ สรุปได้ว่า แม่กม มาตราแม่กม หรือแม่กม คือ คำหรือพยางค์ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ แล้วลูกจะเป็นคนอ่านคล่องเขียนคล่องนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ